เคแกรักรสโอชาแห่งฉางอันตอนห้าหก ของเมื่อวานฉันเพิ่งดูจบไป ก็เมาท์มอยสักนิดหนึ่ง อยากจะบอกว่าตอนเมื่อวานสองตอนน่ะเนื้อเรื่องไม่ได้เดินไปเท่าไหร่ก็คือ หลังจากที่แบบเหมือนคุยกันกับดีลกันกับพระเอกเรียบร้อยแล้วใช่ปะครอบครัวนางเอกก็เออออกไปเปิดแผงลอยขายของ แต่ว่าโดนลอกเลียนแบบก็เลยแบบลูกค้าก็เลยไปซื้อที่ภัตตาคารใหญ่กันหมด ชีก็เลยกลับมาคิดเมนูใหม่ก็คือแบบอยากลอกเลียนแบบก็ลอกไปซะแต่ว่าแบบจะตามทันไหมก็เลยคิดเมนูใหม่ไปไปขายแล้วก็ขายดีจ้ะภัตตาคาร ใหญ่ก็เลยไม่พอใจจะมาอาละวาดพังร้านแผงลอยของบ้านนางเอกใช่ไหมพระเอกก็เลยมาช่วย ออกหน้าไก่เกลี่ยแบบเรียบร้อยให้อะไรอย่างนี้ก็เลยขายต่อได้ หลังจากที่เออพวกชีก็ขายดีได้ได้เงินกันมาเยอะมากก็เลยแบบคิดเครื่องดื่มไปขายเพิ่มเออก็ตอนนี้ก็คือมีสองอย่างก็คือเป็นอะไรนะแกะเนื้อแกะย่างกับเครื่องดื่มใช่ไหมก็คือขายเพิ่ม แล้ว เออเนื่องจากแบบงานเลี้ยงในวังขององค์หญิงใหญ่พระเอกก็เลยแบบมาทาบทามให้บ้านนางเอกอะ ไปทำอาหารในงานเลี้ยงด้วยเออก็ไปทำอาหาร แล้วองค์หญิงก็คือแบบถูกใจอาหารรสชาติอาหารมากก็คือจะให้นางเอกอะมาเป็นคนครัวอยู่ในวัง นางเอกก็ปฏิเสธไปเพราะบอกบอกว่าครอบครัวตัวเองอ่ะจะไม่ได้อยู่ที่อ่าหยงอันนานก็ประมาณนี้เนื้อเรื่องเมื่อวานก็คือมีแค่นี้ไม่ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ เนื้อเรื่องยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่เมื่อวานความหวานของพระนางคืออัพ อัพขึ้นแบบ อัพขึ้นเยอะมาก อันดับแรกก็คือ หลังจากที่บ้านนางเอกอ่ะขายเครื่องดื่มเพิ่มใช่ปะพระเอกก็เออไปเยี่ยมไปไปเยี่ยมชมแล้วก็เหมือนแบบได้ชิมเครื่องดื่มแล้วก็คุยกันกับนางเอกนั่นนู่นนี่แล้วเหมือนนางเอกชีก็แบบหัวเราะชอบใจแบบหัวเราะ เมามันมาก แล้วพระเอกแบบไม่รู้นึกยังไงหมั่นเคี้ยวมั้งพระเอกแบบเคาะหน้าผากนางเอกฉากนั้นนะแกฉากนี้คือไม่คิดว่าจะเห็นเร็วขนาดนี้ชีเคาะเคาะหน้าผากนางเอกก็แบบแล้วเรียกนางเอกว่าอาจี้คือแบบ หน้าหน้าฉันตอนนั้นคือเหมือนนางเอกคือเวอร์ไปเลยแบบ stun ว่าแบบ แล้วแบบ หน้าตาพระเอกตอนนั้นคือแผ่วพราวมากคุณพี่มันแบบเขินเซียวหลินกับ อะไร skill การทำหน้าแผ่วพราวคือแบบ แก่จริงๆแบบแล้วก็เรียกอาจี้คือแบบเอออยากโดนเคาะหน้าผากค่ะ เออแล้วก็เรียกอาจี้นางเอกก็คือเหวอไปแล้วแบบพระเอกก็พูดกับลูกน้องตัวเองว่าแบบเพิ่งรู้ว่าแบบการแกล้งคนอื่นมันก็สนุกอย่างนี้คุณพี่แบบ เกินไปปะ แพรวๆเกินไปปะ แล้วยังไม่หมดอันนี้ก๊อกหนึ่งมีก๊อกสองจ้ะ ก๊อกสองก็คือเอ่อนางเอกแบบเหมือนเตรียมขนมไปงานเลี้ยงองค์หญิงใช่ปะแล้วพระเอกก็เข้าไปแล้วแบบ ไปไปทำไปทำขนมด้วยจ้ะ ผู้ชายทำอาหารมีเสน่ห์มาก ผู้ชายทำอาหารมีเสน่ห์มากแก เออแล้วก็ไปทำขนม แล้วแบบพี่ก็ใส่ชุดขุนนางเข้าครัวนางเอกก็เลย เสียสละ ปลอกแขนที่นางเอกใส่กับผ้ากันเปื้อนสีชมพูให้แล้วก็ใส่ให้จ้ะคุณพี่ใส่ปลอกแขนให้แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนให้พระเอกคือเก่งขั้นสุดคือแบบ แกเกินไปปะ เกินไปปะ แล้วนอกจากใส่ผ้ากันเปื้อนใช่ปะเขาก็ทำทำขนมกันไปมือพระเอกก็ เปื้อนแป้งสเต็ปเดิมของหลายเรื่องคืออะไร มีอะไรติดหน้าก็ไม่รู้แล้วก็เอามือเปื้อนไปจับแล้วก็เลยเปื้อนทั้งหน้าเลย แล้วยังไงคะสเต็ปต่อไปที่ทุกคนต้องรู้กันคือนางเอกก็ต้องเอามือปัดให้ปัดออกให้คุณพี่ นี่เพิ่งหกตอนเองนะนี่เพิ่งหกตอนเองใจเย็นๆ นี่เพิ่งหกตอน แล้วยังไม่หมดก็ทำขนมกันไปสองคนคุยกันสองคนอยู่ในครัวไม่มีใครมารบกวนพ่อแม่นางเอกหายไปไหนไม่รู้ลูกน้องพระเอกก็หายไปไหนไม่รู้อยู่ในคนอยู่ด้วยกันสองคนทำขนม งุ้งยิงงุ้งยิงกัน แล้วทีนี้ ให้ชิมขนมนางเอกจะแบบเออเนี่ยขนมที่จะถวายองค์หญิงถือว่าแบบ ให้ท่านชิมก่อนให้ท่านลองชิม จะเอาให้ชิมก็ยื่นให้พระเอกก็มือเปื้อนพยายามเช็ดมือนางเอกก็เห็นแบบไม่ไม่ได้ ไม่ เช็ดไม่เสร็จสักทียื่นจ่อปากเลยจ้ะ คือแบบ มันฮอปอ่ะมันฮอปเคมีเสี่ยวหลินกับหวังอิงลู่คือมันดีมากแก ดีมากคือหวังอิงลู่ก็คือเคมีสาธารณะเวอร์เสี่ยวหลินก็คือเคมีสาธารณะเวอร์เหมือนกัน ก็แบบป้อนขนมแล้วก็แบบ เราไม่ได้กินครั้งเดียวนะคะกัดสองสามครั้งแล้วก็แบบมีความพูดเล่นพูดหัวหัวเราะกันคือแบบ แกใคร อยากรู้มากเลยว่าแบบนายทุนเห็นเคมีคู่นี้จากจากตอนไหน ถึงชูสคู่นี้มาลงเรื่องนี้ด้วยกันคือแบบ เคมีดีมากแบบมันฮอปมันเหยินอะหมออ่าหมอฟันใกล้ฉันคลินิกฟันใกล้ฉันมากตอนเนี้ย โอเค นะทุกคนต้องไปดูตอนเมื่อวานก็คือประมาณนี้เนื้อเรื่องยังเดินไม่มากแต่ความหวานพระนางแบบ up level ขึ้น เยอะมาก โอเควันนี้ฉันก็ มาประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้ต้องขอไปดูตอนของวันนี้ เจ็ดแปด ก่อนไปละบ๊ายบาย